ไอ้หมอผู้กอง ไอ้หมอ ผู้กอง เฮ้ย เฮ้ยมึง
มันเป็นคนมีอาคมต้องเอาไปถ่วงน้ำเท่านั้นกูจัดการเอง
อืม
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง